นี่นะคะ เด็กกำลังนั่งรออยู่ กำลังนั่งรออยู่นะคะ กำลังนั่งรอป๊าป๊าทำลูกแพรนะคะ นี่ค่ะ ลูกแพร ลูกแพร เดี๋ยวจะเอามาปั่นให้ลูกกินนะคะ อันนี้คือแบบด้านในมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ย ลูกแพรหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ
ได้แพงหมดแล้ว นี่เครื่องค่อยปั่นโอ้ยนั่นก็จิ๋งเดียวเองน้ำ
ครึ่งลูกนะคะ
แค่นี้
โอเค ลูกก็กินแค่นี้เหรอ ลูกกินไม่เยอะมาก
มันจะอิ่มเหรอหมดแล้วครับ หมดแล้วจริงๆไม่ออกแล้ว
ห้าสิบเก้าบาท อันนี้ครึ่งลูกเองไม่เป็นไรหรอก
นี่
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมิณอาจะกินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาม่าจะต้องลองชิมดูก่อนว่ามันโอเคไหม
เนี่ย กินกากก็อร่อยอ่ะ
นี่นะคะ น้องมิณอาก็กินน้ำผลไม้แยกกากน้ำลูกแพรนะคะ ลูกเมื่อสักครู่นี้นะคะ กินใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วชอบมาก โอ้โห เนี่ยค่ะ เหลือเท่านี้ อ่ะ อ่ะ กินได้ลูก กิน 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 เนี่ยค่ะ ชอบมาก ชอบมากนะคะ อร่อย เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วก็แบบ ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับจืดหวานๆ ทำดีๆค่ะลูก นี่ ค่ะ นี่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของน้องมิณอาด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ น้องมิณอาแบบอยากได้อีก อ่ะ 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 กินค่ะ บ๊ายบาย